วันนี้เรามาทำข้าวผัดกระเทียมกันค่ะ เราจะผัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ใส่สิ่งนี้ลงไปอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดกระเทียมกันนะคะ เราใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ เราก็มาปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเจียวค่ะ ข้าวเราหุงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เราก็เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เพิ่งเอาออกมาค่ะ ก็ยังเป็นก้อนอยู่เลยนะคะ เราก็จะมาบี้ๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสลงไปนะคะ เราใช้เป็นซอสเทริยากิค่ะ ใส่ลงไปตามชอบนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ เราจะไม่ผัดในกระทะนะคะ เพราะว่ามันผัดยากค่ะ ผสมให้เข้ากันได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พักไว้ค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ เจียวกระเทียมค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ มันจะทำให้กระเทียมกรอบและก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตักค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนก็จะทำให้เขาเหลืองเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงค่ะ เราจะใช้กระทะใบเดิมค่ะ เทน้ำมันออกไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกระเทียมสับค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว แล้วก็ข้าวลงไปผัดค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ข้าวผัดจะต้องหอมค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราจะใส่เนยลงไปค่ะ เป็นเคล็ดลับจากญี่ปุ่นนะคะ ใส่เนยลงไปเพื่อให้ข้าวเกิดความเงาค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ข้าวก็จะเกิดความเงาน่าทานมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าอีกทีนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็โรยต้นหอมซอยแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ลองทำกันดูค่ะ รับรองได้ขึ้นแท่นเป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งแน่นอนค่ะ